จี้เคยหมดไฟค่ะ บางครั้งมันทำไม่ได้ตามเป้าอะค่ะ ก็หมดไฟ แต่ว่าเวลาที่จี้จะกลับมาก็คือจี้อะย้อนกลับไปดูประวัติการซ้อมของตัวเองค่ะ แล้วจี้ก็รู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะอะเราจะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้ค่ะ
ตอนเอิญหมดไฟก็คือเอิญเจ็บ แล้วเอิญก็เลยไปสนามวิ่ง แล้วก็ไปดูคนที่เขาวิ่งกันอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คนเรามันยอมแพ้ได้นะ แต่ว่ามันก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้ถ้าหากว่าเป้าหมายมันคืออยากสุขภาพแข็งแรงอะเอิญเคยหยุดวิ่งไปช่วงหนึ่งแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ป่วยเป็นหวัด เราก็เลยรู้เลยว่าเออจริง ๆ แล้วแบบ ถ้าเป้าหมายเราไม่ได้เป็นเรื่องเวลา เราก็maintain มันได้นะ แล้วก็อาจจะขยับเป้าหมายมาเป็นแค่เรื่องสุขภาพอะมีความสุขกับมัน มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
มีค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าหนูกำลังเพิ่งผ่าน phase หมดไฟไปเลย เพราะว่าหนูเพิ่งได้ 6 เหรียญเนาะที่ให้สัมภาษณ์กับพี่โอไป แล้วก็มันรู้สึกว่าเป้าหมายของ road เนี่ยค่อนข้างแบบ fulfill แล้วค่ะ ก็วิธีการเติม passion ของหนูคือหาสิ่งที่ challenge ขึ้นอีกไปเรื่อยๆ อย่างเช่น อาทิตย์หน้าหนูไปเบอร์ลินหนูจะไปทำ Guinness Record อีกใบหนึ่งก็คือไปใส่ชุดวิ่งทำ PB อันเนี้ยก็พอรู้ว่าจะใส่ชุดวิ่งทำ PB Guinness Record ก็มีไฟขึ้นมาเลย เหมือนพยายามหาอะไรที่ท้าทายใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นการวิ่งก็ได้เป็นอะไรที่ท้าทายใหม่ๆก็ได้ค่ะ